ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเปลี่ยน One Plus 8T นะครับ หน้าจอเป็นเส้นหน้าจอมันพังมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ น้องเอามาให้รีวิวน้องตั๊กนะครับผมฝาหลังมันแตกมาเยอะนะครับ แล้วทีเนี้ยเขาซื้อจอมาให้ ผมก็ใช้เป็นผ้าเทปรัดแปะเพื่อเวลาแกะไม่ให้มันแตกออกจากกันนะครับ เพราะเวลาแตกออกจากกันแล้วเนี่ยมันทำยากแล้ว ตัวนี้ผม ก็ประคองนะครับ เพราะว่าไม่ให้มันแตก เพราะผมจะติดฟิล์มเป็นแบบนี้ครับ ใช้เครื่องไฮโดรเจลติดนะครับ เวลาเราไปใช้จะได้สวยๆนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ซื้อฝาหลังมานะครับ ผมก็เลยเอาฝาหลังออกใช้เป็นลมร้อนนะครับ เพื่อนๆถ้าไม่มีก็ใช้เป็นไดร์เป่าผมนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผม พอเราดึงออกแล้วครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น น็อตนะครับ ขันออกให้หมดเลยครับน็อตมีความสั้นความยาวที่เท่ากันครับ สามารถปนกันได้นะครับผม แล้วเวลาเรางัดนะครับ มันจะมีสายแพรอยู่หนึ่งตัวตัวนี้ครับ ให้เพื่อนๆเอาออกมาแล้วก็งัดสายแพรเพื่อไม่ให้ป้องกันขาดได้นะครับ แต่ส่วนตัวนี้นะครับ ผมก็ค่อยๆดึงออกมาไม่ได้เปิดฝา ตรงนี้จะเป็นแบตนะครับ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ ถอดแบตก่อนเพื่อตัดไฟแล้วก็ขันน็อตตรงนี้ให้หมดนะครับ เพราะว่าสายแพรนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างแบตนะครับ เราต้องรื้อส่วนด้านล่างก่อนนะครับ น็อตส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีความสั้นความยาวที่เท่ากันครับ เพื่อนๆ เราก็ขันออกมาให้หมดเลยนะครับ เราก็จะมาเจอ ปึ๊บตรงนี้นะครับผม แล้วก็ดึงแบตออก นะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ดึงเนี่ยสายแพรมันอยู่ข้างล่างแบตนะครับ มันก็จะ ไม่เห็นสายแพรนะครับ เดี๋ยวผมส่วนตรงนี้ผมจะดึงมาให้ดูก่อนนะครับ ว่าสายแพรมันอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้มันก็ดึงเป็นกาวรัดแบตนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องขันน็อต2ตัวนะครับเพื่อนๆ จะมี2ตัว รัดบอร์ดไว้1ตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายแพร3เส้น แล้วก็เป็นสายสัญญาณ2เส้นนะครับ ให้ปลดล็อกตัวนี้ผมใช้เล็บนะครับปลดล็อกสายสัญญาณ2เส้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายแพรสัญญาณเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายแพรด้านบนนะครับ แล้วก็สายแพรสแกนนิ้วมือจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็ดึงมันจะเป็นล็อกนะครับ ให้เพื่อนๆก็ ถอดทัดซิมมาได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ถอดเราจะไปดึงบอร์ดไม่ได้ครับ อันเสี่ยงอันตรายด้วยนะครับ ดึงมาครับ เราก็จะเจอสายแพรจอ ส่วนตรงนี้เราก็ใช้เล็บแสะมาได้เลยนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นสายแพรจอนะครับ และเรา ลองใส่แบตไปก่อนนะครับ เพื่อเราจะทำการเทสจอนะครับ ให้เพื่อนๆเอา ใส่แพรจอนะครับ มาใส่นะครับ แล้วก็ลองเทสจอดูนะครับ ลองเปิด เครื่องดูนะครับ ส่วนนี้ผมได้ทำการลองจอไปแล้วครับ จอก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมก็ต้องทดลองให้เพื่อนๆดูด้วยว่าเอ้ย เวลาลองจอใช้ได้ไหม ส่วนตรงนี้ครับ ผมทำ จอเทียมนะครับ มันก็เลยแบบทำยากนะครับ เพราะถ้าจอแท้ก็จะประกอบง่ายกว่าครับ น้องซื้อมาให้แล้วผมก็ต้องทำนะครับ ตรงนี้เราก็เอาแบตออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ทำงานง่ายๆนะครับ ส่วนตรงนี้ผมใช้ความร้อนเป่านะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ลมร้อนจากไดร์เป่าผมก็ได้ครับ ต้องเป่าให้ร้อนเยอะๆนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็เป่าจนร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ ตัดคลิปทิ้งเพื่อไม่ให้มันยาวนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะมาเป่าบางที เครื่องตัวเนี้ยครับ มันไม่เคยเปลี่ยนจอมานะครับ จอมันจะแน่นมากเลยนะครับ เราก็ค่อยๆแซะนะครับ แซะให้รอบเลยนะครับ เพราะว่ากาวมันจะอยู่แค่รอบๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมก็เพิ่งจะเคยเปลี่ยนนะครับ แต่เราเปลี่ยนมาหลายๆรุ่นเราก็ เป็นพอรู้หลักนะครับ ผมไม่เคยเปลี่ยนรุ่นนี้เลย ค่อยๆเอาออกมานะครับ มันก็จะแน่นหน่อยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นจอแท้ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำความสะอาดนะครับ ถ้ามีเศษกระจกมียางนะครับ เราทำความสะอาดออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราประกบจอใหม่นะครับ เราจะได้สนิทนะครับ แต่ จออันนี้ทำยากนะครับ เพราะเป็นจอเทียม ผมก็ ทำไปแล้วยังกลัวเลยนะครับ กลัว ประกบจอแรงไปอะไรไป กลัวมีปัญหา เพราะว่ายิ่งไม่เคยทำด้วยแล้วจอเทียมนะครับ เวลาผมลองประกบแล้ว จอมันยังติดห่าง มันไม่สนิทนะครับ ผมก็เลย ลงกาวไปแล้วก็ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงครับ ฝ่าที่จะแบบ ให้มันแห้งก่อน กลัวมันกระเดิด ตอนนี้ผมได้ทำการลงกาวนะครับ ถ้ามันมีเศษกระจกติดมาอะไรเศษมาเพื่อนๆเอาออกให้หมดนะครับ เวลาเราประกบจอมันจะได้ มันจะได้สนิท แต่ส่วนตรงนี้ผมต้องบอกก่อน ทำยาก ผม ก็ยังทำยากนะครับ เพราะว่า เวลาประกบแล้วมันไม่ค่อยสนิทนะครับ เราจะไปกดจอแรงก็ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจอมันก็จะแตกเอา นะครับ เราได้ประคองแล้วก็ผมรอให้กาวมันแห้งจริงๆนะครับ สักชั่วโมงหนึ่งครับ แล้วค่อยประกอบใหม่นะครับ ก็ แปะให้รอบเครื่องเลยครับรอยกาวแห้งสัก1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าได้เวลาแล้วครับให้เพื่อนๆเอาออกเลยนะครับ เอาเทปออกนะครับแล้วก็ ทำการประกอบส่วนตรงนี้จะเป็นสายแพรจอนะครับ เราก็ใส่มันนะครับ แล้วก็ใส่บอร์ดนะครับผม บอร์ดตัวนี้จะ ชุดล่างเนี่ยเป็นสัญญาณนะครับเพราะว่ามีถาดซิมให้ประกอบกับนะครับมีใส่แพร3เส้นแล้วก็ใส่สัญญาณ2เส้น แล้วก็จะมีน็อตคู่กันอีก1คู่นะครับ จริงๆน็อตตัวนี้เราจะถอดน็อต ตัวเดียวก็ได้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวามั่งถอดแต่ผมจะถอดให้มันเป็นคู่ๆนะครับ เราได้จำมันง่ายๆตัวนี้เราใส่สายสัญญาณนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่สายแพรที่ผมขึ้นไว้นะครับ มี2สายแพรมีสัญญาณ1สายแพรแล้วก็เป็นสายแพรสแกนนิ้วมือ1แพรแล้วก็เป็นสายแพรบอดล่าง อันนี้ก็จะเป็นน็อต2ตัวนะครับที่ผมไข ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายแพร ข้างล่างเชื่อมกับข้างบนแล้วก็ ใส่ฝาปิดนะครับถ้าเราใส่ครบแล้ว ขันน็อตได้เลยนะครับ มันก็จะมีล็อกของมันนะครับ ถ้ามันไม่สนิทให้เพื่อนๆค่อยๆให้มันลงล็อกนะครับข้างล่างก็ลงก่อนนะครับตรงฝาตัวนี้ครับ เราก็ใส่สายแพรครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูก่อนครับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเครื่องมันติดหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้ก็ติดแล้วก็ เราจะได้โอเคเราประกอบไม่ผิดนะครับโอเคเราก็ ใส่ฝาหลังไปได้เลยครับน็อตสามารถปนกันได้นะครับ ส่วนตรงนี้ครับเวลาแกะเพื่อนๆต้องระวังนะครับ ผมก็เวลาแกะผมก็ค่อยๆดึงนะครับ พอมันหลุดผมรู้ว่าดึกหลุดก็เอาออกมาได้เลย ตัวนี้ทำการ ล้างกาวเก่านะครับทำความสะอาดให้หมดนะครับ เพราะว่าผมค่อยๆแซะด้วยกาวมันก็เลยต้องติดนะครับ ถ้ามันเป็นปุ่มหรือเป็นก้อนนะครับ โอกาสที่ฝาหลังมันไม่สนิทมันก็ เป็นได้เราต้องทำความสะอาด แล้วก็ลงกาวไปนะครับ ตัวตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นยางรัดก่อนนะครับ เพื่อประคองให้แห้งสักแวบหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาใช้เครื่องฟิล์มไฮโดรเจลมาตัดแปะนะครับ เพื่อให้มันสวยกว่าเดิม ผมก็จะทำงานแบบว่า เฉพาะหน้าให้มันสวยนะครับ น้องอุตส่าห์ส่งเครื่องมาให้ทำนะครับ ก็ตัวนี้ผมใช้ผ้าเทปที่แปะขั้นตอนแรกเอาออกไปก่อนนะครับ เวลาแปะฟิล์มมันจะได้เรียบๆนะครับ ฟิล์มก็ไหลเนี่ยครับ ผู้ชายต้องโดเรมอนสั่งการได้ทุกเรื่อง ตัวนี้ใช้ความร้อนนะครับ เพื่อนๆให้เป่านะครับ ผมก็เป่า มันจะได้ตามโค้งตามเป็นรูปมือถือได้ ดูเพื่อเป็นแนวทางครับเพื่อนๆ ถ้าทำไม่ได้ก็ให้ร้าน แต่ถ้าทำได้ผมก็ดีใจไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เครื่องเลี่ยมแล้ว สวัสดีนะครับ